อัปเดตวันที่ 5 นะคะ วันนี้ก็ครบ 5 วันแล้ว วันนี้ตองก็รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดอะไร คือใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติเลย ก็แบบ ธรรมดา เออ นั่นแหละ เหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานเลย แต่วันนี้รู้สึกว่าตอนน่ะรู้สึกเจ็บแบบตรงแผลนิดนึงอะเวลาที่ตอนแบบงอตัวหรือว่าแบบแอบไปโดนแอบไปทับแบบนิดนึงอะแต่มันไม่ได้แบบเจ็บแบบมากอะเจ็บแค่แบบแป๊บๆ มันก็หายแค่นั้นเองหรือว่าเรากังวลไปเอง หรือว่าแบบเราคิดว่าอุ้ยกลัวเจ็บแล้วมันก็เจ็บหรือว่า เออ คือรู้สึกว่ามันชิลมากอะเออวันนี้วันที่ 5 ก็คือแบบชิลปกติเลย แล้วก็รู้สึกว่าคัน คันตรงแผลอะเออคันที่แบบเขาแบบแปะพลาสเตอร์ไว้อะนั่นแหละ คือมันคันตรงนี้มากเลยอะเวลานอนตรงก็คันเหมือนกันแบบตรงก็แบบค่อยๆเกานิดนึงนิดนึงแบบเกาเบาๆอะไม่ได้เกาแรงอะแล้วก็ตรงก็แอบเปิดแบบ sport bra นิดนึงว่าแผลตะวันอะมันยาวประมาณไหน คือมันเล็กมากอะทุกคน ถ้าให้ตอนเดานะ ประมาณ 2 เซน ประมาณ 2 เซนหรือว่าไม่ถึง 2 เซนนี่แหละ เพราะว่าตอนนั้นเห็นพลาสเตอร์ พลาสเตอร์คือแบบแค่นี้เอง พลาสเตอร์แบบแปะแผลอะที่แบบคุณหมอแปะไว้อะนิดเดียวเอง แต่แบบเราไม่สามารถแบบดูแผลได้จนครบ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวคุณหมอจะเป็นคนแกะพลาสเตอร์ให้เราเอง แล้วก็ตัดไหมให้เราเอง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกที เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าแบบแผลตอนน่ะยาวหรือว่าเล็กขนาดไหน แต่ตอนดูแล้วทั้งสองข้างเลยแอบแบบเปิดดูนิดนึง แอบแบบเปิดดู sport bra คือมันเล็กมาก คือคุ้มกับการเสียเงินเพิ่มอีก 11,000 ในการแบบใส่กรวย ถ้าใครอยากได้แผลเล็กๆนะ แผลสั้นๆเล็กๆอ่ะ แนะนำเลยว่าให้ใส่กรวย แต่บางคลินิกอ่ะก็จะเพิ่มกรวยแค่ประมาณ 8,000 หรือไม่ก็ 5,000 แต่ถ้า DR คลินิกที่เราไปทำอ่ะเพิ่มกรวย 10,000 นั่นแหละ มันจะลดอาการแบบบวมช้ำอะไรแบบนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นการใส่อุปกรณ์ช่วยเข้าไปอ่ะหมอแบบไม่ได้ยัดซิลิโคนเข้าไปเองอ่ะเออนั่นแหละ แผลมันจะเล็ก ถ้าใครจะทำนะแนะนำเลยว่าใส่กรวยได้เลย